ล่าสุดใน eFootball Mobile สามารถตั้งแท็กติกนักเตะได้แล้วใช่ไหม เดี๋ยววันนี้จะมาตั้งCounter Target ให้ดูนะว่านักเตะมันวิ่งยังไงทำงานยังไง แล้วก็เดี๋ยวมีภาพตัวอย่างให้ดูด้วยเพื่อจะได้เข้าใจง่ายๆนะ ก็เริ่มต้นจะใช้ทีมนี้นะ เดี๋ยวเราจะตั้ง Counter Target ให้ลงลุมกับซอนนะ ก็คือใน PC เข้ามาตรงแท็กติกนะ แล้วก็ Individual Instruction นี่ ถ้าใน mobile กดรูปโค้ดด้านบนนะครับ แล้วก็กด Individual เหมือนกันนี่ มันจะมีให้เลือก 4 ช่อง Attack 2 ช่อง Defense 2 ช่อง ให้เราเลือกช่อง Defense นะ นี่เราเลือก Counter Target เราเลือกเป็น ผมจะเลือกเป็นลงลุมนะ 1 ช่อง แล้วก็เลือกเป็นซอนอีก 1 ช่อง คือการทำงานของมันก็คือจะยืนค้ำอยู่ข้างบนนะ ไม่ลงมาช่วยเกมรับ ข้อดีก็คือจะประหยัด stamina นะ คือวิ่งได้ทั้งเกมเลย ก็คือรอสวนอย่างเดียวไม่ลงช่วยเกมรับ แล้วมีโอกาสแบบเวลาแบ็คเขาหลุดตำแหน่งเนี้ยเราก็สามารถหลุดได้เดี๋ยวมาดูจังหวะในเกมกัน เรามาดูตำแหน่งการยืนของนักเตะที่เราตั้ง Counter Target ไว้ 2 ตัวนะก็จะมีลูกศรชี้ไว้นะ เดี๋ยวมาดูการวิ่งของ 2 ตัว นี้กัน
Knows it!
สังเกตครับนะเขาจะยืนรออยู่ข้างบน
The purest possible contact. What a fabulous strike.
เนี่ยระหว่างเพื่อนลงมารับเนี่ย
Is it just me, or did he make that look very, very easy?
เห็นไหมยัง ยืนรออยู่ยืนเฉยๆเลยไม่วิ่งเลย
That was terrific skill and composure from him.
พอเนี่ยพอคา เซมิโร่ตัดได้
He finished with such aplomb.
ซอนชี้นิ้วแล้วทำทาง อันนี้เราโดนตัดแต่ว่า
Clinical, just clinical.
สวนได้ วันวิซาก้าฝั่งเขา
What a game this is turning out to be for him.
หลุดตำแหน่งแล้ว นะ
Well, he's been on a crusade, and his first goal seemed to just whet the appetite.
ทีนี้ซอนก็ โล่งนะ
Son Heung-min!
แล้วก็ยิงไป
Opponents apart once again.
เดี๋ยวมา ดูอีกอันหนึ่ง
They are utterly ruthless.
อันนี้เขาบุกมา
Well, it's been an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
นี่พอเราตัดบอลได้ ปุ๊บซอนชี้นิ้วแล้วเห็นไหม นี่วิ่งขึ้นแล้ว 2 ตัว
There could be more on the way.
แต่ว่าเราก็โดนแย่งนะ อันนี้ไม่มีอะไรจังหวะ
And that is as far as they're going to go.
นี้ทิมเบอร์ ตัดบอลได้นะครับ เห็นไหม ดูการยืนของซอน ก็ไม่ล้ำ หน้านะเขามีเซนเตอร์ยืนอยู่ข้างล่างอีกตัวหนึ่งนี่ส่งติดแต่ว่าแย่งได้อีกรอบ
That pass isn't the best.
หนึ่งก็
Spread out to the left,
ทางเดิมเลย
back into the middle.
ลุงลุมก็
Shapes to shoot!
ซัดไปเรียบร้อย
It's in! Passes short and sharp.
มาดูจังหวะต่อไปอิริกเซ่นตัดบอลได้ พอตัดบอลได้สังเกตนะเห็นไหมลุงลุมกับซอนชี้นิ้วแล้วพร้อมจะวิ่ง แล้วมาดูฟันไดนะ ยืนตรงนี้ ใครที่ชอบบอกว่ากองหลังวิ่งแซงเดี๋ยวลองดูจังหวะนี้นะ
Threads one in.
นี่มาแล้ว ส่งให้เออร์เนสลุงลุมวิ่งแซงฟันไดแล้วถ้าไม่มีบอลยัง
Oh, and he's through the middle. Rummenigge.
ไงก็กินขาดนะ
Can he finish? And yes, it's there!
speed 103 102ถ้าไม่มีบอลยังไงก็กินขาดอะ
They're level! Well seen, saw that coming.
จังหวะต่อไปมาดู Eriksen ตัดอีกแล้ว Eriksen ตัดบอล ได้บ่อยเนี่ยดูเออร์เนสวิ่งมา
And here's the chance to counter. Foot in.
เสียบอลนะดู นี่ยืนนิ่งเลยเห็นไหม
De Ligt.
เก็บแรงไว้รอส่วนนะ
Ruben Neves.
เก็บแรงไว้ตอนนี้ขนาดใกล้ๆ
It's Bernardo Silva.
นะ มันยังไม่แย่งเลยไม่วิ่งเลย นี่เป็นไง จังหวะสวน
He's through here.
ซอน
Can he finish?
เรียบร้อยนะเห็นไหม
And he hits the net.
ขนาดบอลมาใกล้ๆพี่แกยังไม่เข้าไปแย่งเลยนะ ก็มันก็วิ่งประมาณนี้แหละ เดี๋ยวดูไฮไลท์อีกรอบเห็นไหมนี่เขายืนรอไหม อันนี้คือปรับซอนมายืนตรงกลางนะ นี่รอสวน ไม่สวนก็ไม่วิ่ง ถามว่าข้อเสียมีไหมมีแน่นอนครับ ทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียนะก็คือบางทีมันยืนสูงเนี่ย ส่งบอลไปไม่ถึงเขาโดนกองหลังเขาดักก่อนบางทีเป็นแบ็กเกมรับเนี่ยไม่ค่อยหลุดตำแหน่งเนี่ยก็ ไม่หลุดเหมือนกัน ก็พยายามลองตั้งดูแล้วกันเป็นเกมๆไปลองดู ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็ลองเล่นกันดูนะ สวัสดีครับ